สวัสดีครับ นี่คือ insight News Caviar Kaspia ร้านดังในปารีส ที่ลิซ่า BLACKPINK ควงนักธุรกิจหนุ่มเฟเดริกอาร์โนไปดินเนอร์ มีภาพสาวลิซ่า BLACKPINK ควงนักธุรกิจหนุ่มเฟเดริกอาร์โนไปดินเนอร์เผยแพร่ออกมาอีกครั้งแล้ว คราวนี้ไปที่ร้าน Caviar Kaspia ร้านดังในปารีสประเทศฝรั่งเศส หลังจากไม่กี่เดือนก่อนมีภาพหลุดออกมาว่า สาวลิซ่า BLACKPINK นั่งรับประทานอาหารกับเฟเดริกอาร์โน ซี อี โอ ของ แท็กฮอยเออร์ และทายาทอาณาจักรแบรนด์แฟชั่นระดับโลก แอล วี เอ็ม เอช ซึ่งหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ถูกจับตามองมาตลอด และล่าสุดนี้เมื่อคืนที่ผ่านมา ก็เพิ่งมีภาพสาวลิซ่าควงคู่นักธุรกิจหนุ่มไปดินเนอร์อีกครั้ง โดยอินสตาแกรมของช่างภาพรายหนึ่ง ได้เผยภาพและคลิปของสาวลิซ่า ขณะอยู่ด้านหน้าและภายในร้าน Caviar Kaspia ร้านอาหารชื่อดังในกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส และนอกจากสองหนุ่มสาวแล้ว ก็ยังพบว่ามีพิธีกรชื่อดังของไทย วูดดี้ วุฒิธรมิลินทจินดา และสามีอยู่ร่วมเฟรมเดียวกันอีกด้วย สำหรับร้าน Caviar Kaspia ตั้งอยู่ในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งปัจจุบันมีสาขาทั้งในลอนดอน นิวยอร์ก ลอสแองเจลิส ดูไบ และเซาเปาโล ที่ร้านแห่งนี้มีความโดดเด่นอยู่ที่เมนูคาเวียร์ที่คัดเลือกมาอย่างมีคุณภาพ เสิร์ฟเป็นเมนูต่างๆให้กับลูกค้า ได้ลิ้มรสชาติความสดอร่อย และยังมีคาเวียร์หลากหลายแบบจำหน่ายอีกด้วย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ